สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ครับ ใช่เหรอ <laughs> พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว สวัสดีครับ กับผมนายฤทธิ์วันจินาเลขที่ 53 ครับ
ดิฉันนางสาวชลภาหลับยอมศรีเลขที่ 4 ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ม.ขอนแก่น ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนมอดินแดงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้เราจะพามาดูตัวอย่างการข้ามถนนในกรณีที่ดีและในกรณีที่ต้องปรับปรุงนะครับ
ตัวอย่างการข้ามถนนที่ดี ควรข้ามถนนตรงทางม้าลาย โดยการหยุดยืนรอรถบนทางเท้า มองให้มั่นใจว่าไม่มีรถแล่นมา แล้วค่อยเดินข้ามถนน หรืออาจใช้วิธีการเดินข้ามสะพานลอยก็ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ปลอดภัยเช่นกัน ส่วนตัวอย่างที่ต้องปรับปรุงคือ ข้ามถนนด้วยความมักง่าย โดยไม่ใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวเอง และผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูกรณีตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ควรปรับปรุงในการทิ้งขยะค่ะ
ตัวอย่างที่ดีในการทิ้งขยะ ควรทิ้งให้ถูกที่เพื่อรักษาความสะอาดและแยกประเภทขยะให้ถูกวิธีก่อนทิ้งลงถังขยะทุกครั้ง นั่นก็คือการแยกขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย เพื่อสะดวกในการกำจัดขยะ ช่วยลดปริมาณขยะ และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมมลพิษบนโลก ตัวอย่างที่ควรปรับปรุง การทิ้งขยะไม่ถูกที่ หรือไม่แยกขยะก่อนทิ้งลงถัง จะทำให้พื้นที่นั้นสกปรก เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค และยังเพิ่มขยะมูลฝอย ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดมลพิษ เนื่องจากขยะมูลฝอยบางชนิดย่อยสลายยาก
ตอนนี้เราอยู่ที่แยกไฟแดงคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ต่อไปเราจะพามาดูตัวอย่างวินัยทางจราจรในกรณีที่ดีนะครับ และในกรณีที่ต้องปรับปรุง
ตัวอย่างที่ดีในการใช้รถใช้ถนน คือ ต้องสวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดทุกครั้งขณะขับขี่ ดูแลสภาพรถให้คงสภาพดีเสมอ และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมท้องถนน ส่วนตัวอย่างที่ต้องปรับปรุง คือ ไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดขณะขับขี่ หยุดรถรอไฟแดงบนทางม้าลาย ปาดหน้ารถที่อยู่ทางขวาของวงเวียน และฝ่าไฟแดง ซึ่งตัวอย่างเหล่านี้อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเองและเพื่อนร่วมท้องถนนท่านอื่นด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารคอมเพล็กซ์นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกรณีตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ต้องปรับปรุงในการเข้าแถวรับประทานอาหารกันค่ะ
ตัวอย่างที่ดีในการเข้าแถว การเข้าแถวต่อคิวมีส่วนช่วยทำให้สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม และการเข้าแถวจะไม่ก่อให้เกิดความเอารัดเอาเปรียบกันในสังคม และยังมีส่วนช่วยในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สังคมนั้นๆ ตัวอย่างที่ควรปรับปรุง การไม่เข้าแถวหรือการแทรกคิวของคนอื่น ทำให้สังคมดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย สังคมเกิดความวุ่นวาย ไม่ควรไปแทรกคิวใครเพียงเท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาและความวุ่นวายตามมา